เอาหมามาขายครับ เอาหมามาขาย โอ้โห สนุกไหมคะ น้องคอน
คุณคนคะ สนุกไหมคะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปเรียกยายก่อน ป้าอย่าเพิ่งไป
เรียกยายมาดู โอ้โห เออ ไปไหนไปด้วย คนขอไปด้วย คนขอไปด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้โห